I would drive up and down the four oh five just to hold your hand at night. I feel your heart right in mine. Mine might be in yours in time. I know how you get sometimes, getting caught up in the wrong and right. I think you know that I'm feeling strong.
เจอผม PaTI TaN กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจจะเปิดตัวแปลกๆนะนะ เพราะว่าผมอยู่ที่ห้องครัวของอพาร์ตเมนต์ที่ผมเช่านะครับ ผมก็อาจจะดูแปลกตาหน่อยนะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำเรื่องที่จะขาย อ่ายูนิตของผมทั้งหมดนี่เลยนะฮะ ไม่ได้เชิงว่าขายนะครับ แต่ว่าหาคนมาเช่าต่อก็คือปล่อยยูนิตทั้งหลังเลย ผมเสียดายไหม ผมก็เสียดายนิดนึงนะ เพราะว่ากว่าเราจะทำยูนิตนี้มา มันก็ใช้ต้นทุนเยอะเนาะ เหตุผลเพียงเพราะว่าผมเนี่ยจะย้ายไปที่ Gold Coast นั่นเองนะครับ ผมก็เลยจำใจจะต้องขายทิ้งให้หมดเลยนะ ของที่ผมซื้อมานะฮะ ก็จะมีเนี่ยหมดนี่เลย แล้วก็มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นนะครับผม ดูดียังใหม่อยู่เลย พลาสติกยังติดอยู่เลยเนี่ย ใหม่มาก เสียดายนิดนึง แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องขายเนาะ มันไม่มีทางเลือก อย่างอุปกรณ์ครัว เครื่องกาแฟผมก็มี อุปกรณ์ทำครัวอะไรต่างๆ จริงๆแล้วคอนเทนต์วันนี้นะครับ อยากจะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์ที่ผมเนี่ยเคยมาที่ออสเตรเลียช่วงเดือนแรกๆเลยนะ คือก่อนที่ผมจะมาทำเรื่องมาออสเตรเลียเนี่ย ผมก็ได้หาที่พัก ได้ทำการไป search ใน Google นะครับ แล้วก็ไปหาว่าห้องพักที่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมัน basic มาก เพราะว่าเราไม่รู้จักแอปพลิเคชันอะไรเลยนะ แล้วในโพสต์เขาก็บอกว่าห้องพักแชร์ห้องนอน แชร์ห้องน้ำกับคนอื่น อาทิตย์ละ หนึ่งร้อยสามสิบ แชร์ห้องนอน แชร์ห้องน้ำ ก็ไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไร เท่าที่เดาออกก็คือมันเป็นยูนิตใหญ่ๆ แล้วเราไปแชร์ห้องนอนก็คือในยูนิตนั้นมันมีหลายห้อง แล้วเราก็ได้ห้องนึงไปแชร์กับเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตัดสินใจติดต่อหาเขานะครับ เขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะ รูปที่เขาให้ผมดูกับตอนที่ผมมาอยู่เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ ตอนแรกที่เขาให้ผมดูเนี่ย รูปภาพคือมันเป็นห้องห้องหนึ่ง แล้วก็มีเตียง แต่มันแค่หนึ่งร้อยสามสิบ แต่เราไม่รู้ไงว่าหนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย มันสามารถเช่าเป็นห้องได้ไหม หรือว่าไม่สามารถเช่าเป็นห้องได้ ก็เลยไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย มัน make sense กับห้องนี้หรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจตกลงกับเขา แล้วก็จ่ายมัดจำห้องกับเขานะครับวันแรกที่ผมมาถึงที่ซิดนีย์เนี่ยคือวันที่ สาม มีนา สองพันสิบแปด นะครับผม พอผมไปถึงห้องพักใช่ปะ โอ้โห สุดตีน ลองจินตนาการนะครับ คือมันเป็นหนึ่งห้องนอนใช่ไหมแล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีครัว คือเป็น unit unit หนึ่งนี่แหละ โอ้โห เป็นเตียงสองชั้นน่ะ คิดสภาพห้องห้องหนึ่งอ่ะ เหมือนห้องที่ผมอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่านอนกัน สี่ คนนะ แล้วก็ข้างนอกมันมี living room ใช่ไหม ก็นอนกันอีก สี่ คนนะ ไม่ได้แชร์ห้องนะครับ อันนี้คือมันเรียกว่าแชร์เตียงกับคนอื่น คือเป็นเตียง สอง ชั้นน่ะ เราก็นอนคนละชั้นเตียงเล็กๆอ่ะ คือตอนเข้าไปนี่คือรู้สึกอึดอัดมากอ่ะ คือแบบมองไปทางไหนก็ทึบไปหมดเลย ไม่มีแสงสว่างบ้านไม่ได้ดูโปร่งดูโล่งเหมือนบ้านที่ผมอยู่ตอนนี้นะ คือแบบมองไปทางไหนก็ทึบเหม็นกลิ่นรองเท้ามาก เพราะว่ารองเท้าอ่ะวางเกลื่อนตรงพื้นอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โห แล้วส่วนใหญ่เป็นต่างชาตินะครับผม ด้วยความที่เราเหนื่อยเนาะจากการเดินทางก็เลยวางกระเป๋าแล้วก็พักนิดหน่อย แล้วก็ออกมาเดินเล่นหาอะไรกินนะครับผม ห้องพักของผมเนี่ยอยู่เขตอัลติโมนะครับ ก็คือบริเวณนั้นอ่ะจะเป็นพื้นที่ที่คนเขาทำบ้านพักอารมณ์ประมาณเนี่ยเยอะมากๆ ห้องห้องเดียวแต่ว่าคนอยู่เกินกันแบบ double ของจำนวนคนของห้องนั้นอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าห้องนั้นอยู่ได้แค่ หก คน เขาอาจจะทำแบบ สิบ คน สิบสอง คนเลยก็ได้ ก็คิดไว้เสมอว่าบริเวณอัลติโมเนี่ยต้องให้ศึกษาดีๆนะครับผม แล้วก็ ระมัดระวังดีๆ เพราะว่าตึกบริเวณนั้นอ่ะมันไม่ได้มียามนะครับผม พอมันไม่มียามเนี่ย คนที่เขาเช่าห้องหลักเขาจะทำอะไรกับห้องก็ได้ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมแค่อยากจะมาเตือนให้ฟังนะครับว่าคนที่อยากจะมาออสเตรเลียเนี่ยเราต้องศึกษาดีๆนะ เพราะว่าสมัยนี้มันมีข้อมูล มี YouTube มี Facebook Page ให้เราศึกษาข้อมูลได้สบายๆเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนี้นะครับผม คือคนที่เขามาที่นี่เขาก็ต้องการเงินอ่ะพูดกันตรงๆ มาเพื่อหาเงินทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยสุขสบายมากขึ้น ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม ยิ่งคนใหม่ๆ ยิ่งจะเป็นเป้าสายตาสำหรับคนเหล่านี้นะ ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม วิดีโอนี้มันอาจจะไม่ประติดประต่อนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ผมอะ กะว่าจะมาเล่าเออประสบการณ์หนึ่งห้องนอนนอนแปดคนใช่ไหมเล่าคร่าวๆแล้วก็จะพาไป park ใช่ไหมครับ แต่ว่าด้านฝนตกแล้วก็ฝนตกหนักมากก็เลยไม่ได้ไปถ่ายไหนเปลี่ยนแผนมีอะไรให้ทำหลายอย่างนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายต่อก็เพิ่งมีเวลามาถ่ายวันนี้นะ วันนี้ก็พามาดูรอบเมืองซิดนีย์นะครับผมคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันแล้วนะ นี่ดูดิ คนก็เริ่มมานั่งตรงมานั่งกันแล้วนะครับผม
She doesn't know who he is. No, she doesn't know.
เค เอฟ ซี ที่ออสเตรเลียเป็นอย่างนี้นะดูดิ คือแบบเป็นตึกเลยอะทั้งตึกนี้ก็คือเป็นของ เค เอฟ ซี หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เค เอฟ ซี ก็จะมีถ้าสั่งแบบนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม มันอาจจะเป็น vlog แบบมั่วๆหน่อยนะ <laughs> คือมันผิดแผนหมดเลยว่าตอนแรกเราจะพาไป park ใช่ปะแล้วก็จะพาไปดูว่า park คนเยอะหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอฝนมันตกใช่ปะก็เลยไม่ได้ไปเลย ช่วงนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้นะ ผมมีอะไรให้ทำเยอะมาก อย่างเช่น บ้านที่ผมต้องการหาคนมาเช่าแทนใช่ปะแล้วไหนจะห้องพักใหม่ที่ผมจะต้องหาสำหรับตัวผมกับแฟนผมนะ เดี๋ยวจะต้องจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินอีกนะครับผมสามารถบินข้ามรัฐได้นะครับผมจากซิดนีย์ไปโกลด์โคสต์ไปเมลเบิร์นอะไรเงี้ยสิ้นเดือนหน้าประมาณนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่นะ จะเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์นะครับประมาณกลางเดือนหน้า วันที่ สิบแปด สิบเก้า เฉพาะคนที่ฉีด สอง เข็มแล้วนะ วันนี้ผมก็เลยรีบไปฉีดจริง ๆ แล้วผมควรจะไปฉีดต้นเดือนหน้า แต่ว่า อยากจะฉีดให้มันไวๆเนาะแล้วก็เผื่อมันมีกฎหมายอะไรปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปฉีดไปก่อน จะได้แบบสบายใจ ไปรองเท้าก่อน นี่แหละครับ ชีวิตเมืองนอกใช่ไหม <laughs> เตรียมตัวที่จะย้ายบ้านนะครับผม ก็อันนี้เป็นขวดน้ำนะ อันนี้ไม่ใช่ของ อันนี้เป็นขวดน้ำแต่ว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็เริ่มแพ็คแล้ว แล้วตอนนี้ก็หาคน มาเช่าบ้านได้แล้วนะครับผม ก็เตรียมตัวปล่อย เตรียมตัวย้าย ตึกที่ออสเตรเลียมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะเป็นแบบเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกเป็นแบบเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะ <laughs> ก็ดูสะอาดตาดี ไม่ได้ดูแบบรกอะไรมากนะครับ กลับมาประจำการที่มุมเดิมของห้องผมแล้วนะ <laughs> คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ มันอาจจะดูมึนๆงงๆหน่อยนะ ไม่ประติดประต่อกันนะ แบบเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์อันเลวร้ายของผมทำไมอยู่ๆก็พามาดูในเมืองซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้มีปัญหาที่ต้องแก้ไขเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยได้มีเวลามาคิดคอนเทนต์แบบจริง ๆ จังๆนะ แต่ว่าก็จะพยายามนะครับ หาคอนเทนต์เนี่ยที่น่าสนใจมาให้ทุกๆคนดูก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามดูคลิปนี้ผมจนจบนะ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน มันจะมีคอนเทนต์มีสาระอะไรอีก หิวข้าวแล้วไม่ไหว เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
She doesn't know who he is. No, she doesn't know what he's up.